คุณค่าเป็นเรื่องที่แสวงหาในชีวิตทุกครั้งที่เงินเดือนออกเราก็ถามตัวเองว่าชีวิตมีแค่นี้เองหรอชีวิตมันจะมีคุณค่ามากกว่านี้ได้ไหมทำยังไงคุณค่าของชีวิตมันถึงจะเพิ่มขึ้นได้ซึ่งเราคิดว่าการมาเป็นพระมันมีค่าสูงมากมันตีค่าไม่ได้อะ ตอนม.1 ก็เรียนพิเศษแล้วก็เรียนแคลคูลัสทำโจทย์ฝึกซ้อมเยอะหลังจากนั้นก็เลยสอบเทียบจากม.2 ก็ขึ้นม.4 โรงเรียนเตรียมในเทอมที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์หลวงพี่ได้100เต็มพวกวิชาที่ใช้ N ฟิสิกส์เคมีคะแนนมันก็จะมาดีแล้วเราก็ N เข้ามหาวิทยาลัยเลยไม่ได้เรียนมัธยมไป3ชั้นปีแรกก็เลยได้บัญชีจุฬาแล้วก็อีกปีหนึ่งก็เลย N ใหม่มาได้วิศวกรรมศาสตร์อุตสาหการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เจอรุ่นพี่ที่วิศวะคนหนึ่งซึ่งทำให้หลวงพี่ดำดิ่งลงไปข้างล่างเขามีรถหลายคันเขามีแฟนหลายคนเขาเล่นการพนันเราลองเล่นหวยตามเขาดูเล่นครั้งแรกได้มาแสนกว่าบาทเอ๊ะดีนี่นะ <laughs> ก็แทงอีกปรากฏว่ามันเริ่มเสียคืองวดนั้นเนี่ย200,000ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้างั้นหยุดก่อนดีกว่าหลังจากนั้นก็เลยเลิกเป็นจุดที่แย่สุดของชีวิตแล้วก็คือวิศวะเข้ามาก็ติดโปร1กว่าๆมาตลอดจนถ้าอีกเทอมนึงเนี่ยเขาจะให้ออกติดการพนันเที่ยวกลางคืนคะแนนออกมาแย่มากๆเทอมแรกมาจาก700คนเอาคะแนนมาเรียงกันทั้งรุ่นหลวงพี่ได้ที่7จากข้างล่างแล้วก็ประกอบกันช่วงนั้นคุณแม่ให้ขับรถมาวัดต้นเดือนหรือว่างานบุญใหญ่ก็จะเอาเทปเอาหนังสือธรรมะกลับมาแล้วก็ได้อ่านหนังสือได้มาปฏิบัติธรรมได้ศึกษาพระพุทธศาสนามากขึ้นช่วงที่มันดำดิ่งก็มีเรื่องของการศึกษาคำสอนตรงนี้ค่อยๆซึมเข้ามาเรื่อยๆก็เลยตั้งใจเรียนพอจะจบปั๊บก็ดึงคะแนนขึ้นมาแล้วก็หลุดโปรจบพอดี คือบ้านหลวงพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสาเข็มผลิตแล้วก็ไปตอกเสาเข็มแล้วก็มีธุรกิจก่อสร้างถนนหลวงพี่จบปี 2540 ในยุคปี 40 ก็เป็นหนึ่งในบริษัทซึ่งเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันบริษัทล้มละลายทรัพย์สินของบริษัทก็สูญไปหมดหลังจากทำงานทางด้านการเงินมา3ปีไปเรียนปริญญาโทต่อที่จุฬาในพี่น้อง6คนเขาจะได้เรียนต่อโทต่างประเทศหมดหลวงพี่เป็นคนเดียวที่ทำงานไปด้วยแล้วก็ส่งตัวเองเรียนเด็กที่มาเรียนการเงินในปริญญาโทหรือปริญญาตรีก็ตามความฝันของพวกเขาเท่าที่เคยคุยคนส่วนใหญ่จะอยากเป็นนักวิเคราะห์ก็อยากเป็นผู้จัดการกองทุนหลวงพี่อาจจะเป็นคนที่โชคดีตรงที่จบวิศวะมาไม่ได้มีพื้นอยู่ๆเขาก็ให้เป็นนักวิเคราะห์เลยอยู่ในสถาบันการเงินบริหารเงินให้กับบริษัทหลักทรัพย์ทำงานที่ธนาคารกสิกรอยู่11ปีก็เป็นผู้อำนวยการเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับฝ่ายธุรกิจ private bank ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแล้วก็หลวงพี่ก็ได้รางวัล K Star K Hero สำหรับการเป็นพนักงานที่มีผลงานโดดเด่นยอดเยี่ยมของฝ่ายทำงานแล้วสร้างประโยชน์ให้กับธนาคารเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีโอกาสได้ย้ายมาทำงานเป็น Director ของธนาคารเครดิตสวิสเราก็ไม่คิดหรอกว่าวันนึงจะมาถึงจุดๆนี้ได้พอเราเข้าวัดนำธรรมะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็เห็นว่าชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วมันค่อยๆดีขึ้นมันก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าธรรมะดีจริง คุณค่าเป็นเรื่องที่แสวงหาในชีวิตเราอยากทำอะไรให้ชีวิตมันมีคุณค่าทุกครั้งที่เงินเดือนออกเราก็ถามตัวเองว่าชีวิตมีแค่นี้เองหรอทำยังไงคุณค่าของชีวิตมันถึงจะเพิ่มขึ้นได้ก็เลยคิดว่าจะไปเรียนปริญญาเอกการตลาดอาจจะไปเป็นอาจารย์พิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ก็เรียนจนจบเราทำงานมาจนถึงจุดที่เรียกว่าเราก็เติบโตได้ดีแล้วเราก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้างได้เราก็ภูมิใจแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ถ้ามาศึกษาพระพุทธศาสนามาเรื่อยๆคือความจริงของชีวิตสร้างบารมีมันต้องเอาจริงตายแล้วมันยังต้องเกิดภพภูมิมันยังต้องมีทำบาปแล้วมันยังต้องรับกรรมถ้าเราไม่ได้มาเกิดเจอคำสอนของพระพุทธศาสนาเราก็คงจะทำบาปทำกรรมตามกระแสของโลกเพราะฉะนั้น ความโชคดีที่เราเจอวันนี้แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าเราประคองตัวเองให้ต่อเนื่องในภพชาติต่อๆไปเรื่อยๆไม่ได้จนกว่าจะนิพพานต้องการจะยืนยันกับตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราจะทุ่มตัวเข้าไปแล้วมันมีอยู่จริงเราจะเดินเส้นทางนี้แล้วเรายอมที่จะแลกชีวิตแล้วสิ่งที่หลวงพ่อสอนมโนปณิธานของท่านแล้วเราก็เห็นความเสียสละที่ท่านมีความรับผิดชอบต่อพระศาสนาในโลกนี้มีคนที่มีน้ำใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยท่านก็ทำอย่างนี้มา60ปีแล้วและจริงๆแล้วท่านไม่ได้อะไรท่านมีแต่ให้อย่างเดียวแล้วก็มาชวนให้เราหาทางให้ชีวิตพวกเราเองปลอดภัย
เป้าหมายชีวิตคือการทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์เพราะชีวิตมีทุกข์ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงล้วนมีทุกข์ไม่มีใครที่ไม่มีทุกข์เลยดังนั้นการสลัดตนพ้นจากกองทุกข์จึงเป็นเป้าหมายชีวิตที่สำคัญและสมาธินี่แหละจะช่วยได้ดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านวิธีการต่างๆมาที่จะดับทุกข์มาพบตอนนั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพธิ์นั่นแหละ
การได้มาบวชถึงแม้เราอาจจะยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูงอะไรแต่ว่าคุณค่าของความเป็นชีวิตพระการได้มาเป็นอายุให้พระศาสนามีส่วนทำให้มีคนดีเพิ่มขึ้นในสังคมแค่นี้ก็เป็นคุณค่าที่มหาศาลแล้วศาสนาไม่ได้ตั้งอยู่นานวันนี้โชคดีขนาดไหนได้มาเกิดในประเทศไทยเจอพระพุทธศาสนาสิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องตักตวงไปให้เต็มที่ธรรมะเปลี่ยนเราได้ให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มความรู้ให้ตัวเราเองมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องมากขึ้นเกี่ยวกับโลกและชีวิตถ้ายังทำงานอยู่โหปีนึงหายไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ทุกครั้งที่คิดเราก็จะตอบตัวเองได้นะว่าคุณค่าของการมาบวชมันสูงกว่านั้นมากมันตีค่าไม่ได้อะที่หลวงพี่คิดก็คือพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระราชาท่านยิ่งกว่าเราเยอะท่านยังสละมาเลย กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่อุตส่าห์ลำบากพาลูกมาจนถึงวันนี้และเมื่อมาบวชแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกลูกก็จะตั้งใจเป็นพระที่ดีจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายและจะตั้งใจช่วยงานหลวงพ่ออย่างเต็มที่มีหลวงพ่อเป็นหลักชัยไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมครับ